ฮัลโหลทุกคน มื้อนี้มาพบกับสาวนุชมณีอีกแล้วเด้อ มื้อนี้สาวนุชมณีได้ไปตลาดเช้าเนาะ ก็เลยมาอ่าได้กุ้งมาโลนึงเนาะ แบบว่าไปเห็นเขาขายอาหารทะเลเนาะ มีกุ้งมีหมึกแหละ แต่ว่าเราบ่ได้ซื้อหมึกเนาะ ซื้อแต่กุ้ง แล้วก็มื้อนี้เราจะมีอ่าเฮ็ดตำเนาะ ตำกุ้ง กุ้งอ่าลวกเนาะ เพราะว่าบ่มั่นใจ เพราะว่ามันเป็นอาหารทะเลเนาะ ถ้ากินสดๆหั้นนะ ต้องเอามาลวกซะก่อนแล้วก็ค่อยเอามากินเนาะ อ่ามื้อนี้เราจะตำแบบเผ็ดๆแล้วก็เอามาพันผักเนาะ คือสิเป็นตาแซ่บ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลย ก่อนอื่นเราต้องลวกกุ้งซะก่อนเนาะ แล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์การตำเนาะ แล้วก็ผักที่เราจะเอามากินกับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยว่าเราต้องใช้อุปกรณ์หยังแหน่ เดี๋ยวตามนุชมณีไปเบิ่งกันเลยเด้อ ไป ตอนนี้เราก็ได้นำกุ้งลงมาอ่าใส่หม้อแล้วเนาะ พอมันเดือดๆแห้งๆแล้วก็พอเนาะ แล้วก็เอาลงมาแล้วก็ตำได้เลยเนาะ มื้อนี้เราจะพาทุกคนมาตำกุ้งเด้อ กุ้งลวกเนาะ กุ้งลวกสุกแล้วเด้อ จะมาตำ ตำแบบเผ็ดๆกิน เผ็ดๆแบบแซ่บๆ มีกระเทียมแล้วก็พริกแห้งแล้วก็พริกสดเนาะ แล้วก็มีมะเขือเทศแล้วก็มะนาวเนาะ น้ำตาลปี๊บเนาะ แล้วก็ปลาแดกเนาะ ปลาแดกของเรามื้อนี้ แล้วก็น้ำตาล ผงชูรส แป้งนัวหั้นนะทุกคน แล้วก็กุ้งสดเนาะ เพิ่นน่ะเป็นตาแซ่บบ่ กุ้งลวก กุ้งสดๆนี่แหละนุชเอามาลวกเนาะ เพราะว่าอ่าสิได้สบายใจ <laughs> เพราะว่ากินกุ้งสดบ่ค่อยบ่ค่อยเก่งเนาะ กินเป็นแต่ลวกสุกๆจั่งซี้เนาะ แบบมั่นใจกว่าจั่งซี้นะทุกคน ตอนนี้นุชก็ได้ใส่พริกเนาะลงไปแล้วเนาะ พริกน้ำตาลแป้งนัวเนาะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเด้อลงไปเนาะ หลังจากที่เราอ่าตำพริกให้มันแดกแล้ว เราก็เอามะเขือเล่นหรือว่ามะเขือเทศลงไปเนาะ หลังจากนั้นก็บีบมะนาวลงไปใส่เนาะ มะนาวลงไปเลย ເຮົາຕຳເສັດແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາປາแดกລົງໄປຊ້ອນໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ປາแดกຂອງເຮົາ ມື້ນີ້ເຮົາໃຊ້ອ່າປາแดกไทเดียนเนาะ ນີ້ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຕຳເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຕຳນ້ຳປຸງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາກຸ້ງລົງໄປເນາະ. ນີ້ກຸ້ງທີ່ເຮົາຕຽມໄວ້ເນາະ ກໍເທລົງໄປເລີຍ. ຈາກນັ້ນເຮົາກໍຄົນໆເນາະ ຄົນໆໃຫ້ອ່າກຸ້ງມັນເຂົ້າກັບນ້ຳປຸງເຮົາເນາະ. ນີ້ເປັນຕາແຊບບໍ່ທຸກຄົນ? ຕອນນີ້ເຮົາກໍພ້ອມເສີບແລ້ວເດີ້ ຕາແຊບບໍ່? ດຽວເຮົາຊິຕັກໃສ່ຈານກ່ອນເນາະ. ຕຳແລ້ວລະເດີ້ ຕຳກຸ້ງລວກເນາະ. ອັนนี้ก็มีหมักถั่ว มีผักกับเนาะ ผักสลัดนำเนาะ เอามากับกับอ่าตำกุ้งของเราเนาะ ດຽວນີ້ເຮົາກໍພ້ອມເສີບແລ້ວເດີ້ ໄປໄປກິນກັນເລີຍ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນຸ່ນມະນີຊິພາທຸກຄົນມາກິນຕຳກຸ້ງລວກເນາະ ກຸ້ງທະເລເດີ້ ນີ້ສົດໆເລີຍ ເປັນຕາແຊບບໍ່? ກິນກັບຜັກ ຜັກເຮົາມື້ນີ້ກໍມີຜັກສະຫຼັດ ແລ້ວກໍຫອມ ຫอมเปเนาะ ແລ້ວກໍຜັກກາດຂາວ ແລ້ວກໍມີໝາກຖົ່ວເນາະ ທີ່ເຮົາຈະມາກິນກັບ ແລ້ວກໍມີຫອມບົ່ວນຳ ຕາແຊບຄັກ. ດຽວລົงมือกินกันเลย ກຸ້ງໂຕບັກໃຫຍ່ ຕາແຊບບໍ່? ອືມ ລົດຊາດດີ ແຊບ. ອືມ ແຊບອີ່ຫຼີ.
ມາກິນກັບຜັກ ຜັກສົດໆ ນີ້ທຸກຄົນ ຕົວໃຫຍ່ໆ ມາເດີ້ ກິນນຳກັນເດີ້ <coughs> ອືມ ຜັກຫອມ ອືມ ເບິ່ງເນາະ ເຂົ້າຂະໜາດເຫรอ เดี๋ยวบักถั่ว บักถั่วก็อ่อนๆ เป็นตาแซ่บ แซ่บ มากินนำกันเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นุชมณีแน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชมณีเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบใจ สบายดี บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อ.